ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมใส
ใสๆกับคุณไก่กุ๊กกุ๊กครับ
ๆกับ ไก่เฮีย
เล่นอะไรเลยรีบไป
<laughs> อันนี้
อ้าวเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเครื่องใหม่
ยังคนละอันอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้ act 2
ใช่เหรอ
ใช่บอกน่ะ act 2ใช่เลยพี่ยัง
เออ โอ้
ไปนี่ไง
เอ้าติดอย่าขวางไปดิ
อ๋อ ขอโทษ
เออ ไอตัวเมฆมาทำอะไรวะบอส
หยุดมันทำไม
เอ้า
โอ้โห
เดี๋ยวรอเมฆก่อน
พี่ลงขึ้นไปพี่
โอ้ขอบใจมากเอ้าดันได้ด้วย
รอดว่ะ มันอ๋อถ้ามันชนนี่คือมันจะกลับไปเลยนะไปดิ
ได้
คนละอัน
ไป
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กเลย
ไปใส่ใส่
ใส่ เดี๋ยว
อย่าไปชื่อเพลง
โอ้
โคตรกระจอกเฮ้ยเฮ้ยบนอะไร เฮ้ยเนี่ยนั่นอะไรอ่ะ
แล้ว ไหน
น่านั้นต้องไปเก็บของโอ้พี่เฮ้ยรอด
ปึ๊บ มันจะขึ้นยังไงอ่ะอ๋อโยนบอสขึ้นไปเปล่า
ไม่ได้ต้องไปอีกที่นึงไปทางนู้นไปทางนู้นไปนู้น เฮ้ยช็อต
เอาอุ้ยโคตรจะเซียนเอ้าโดไม่น่าชม
นี่ไงเซียน
ก็ โอ้เอาลงไงอ่ะ
อ้ว พี่ต้องไปทางนี้นี่ไงเลื่อน
โอ้ใครพิจารณาอีกแล้วยิ่งโง่อยู่
W
เออ เอาดันแม่งเลยเอาดึงออกไปดิดึงกันเมื่อกี้ออกไป
เอา นี่มันต้องดึงอันนี้นี่
เอา จะ
นี่จบ
เอา
<laughs>
โคตรจะง่าย
พี่อะไรทำอะไรยุ่งยากเฮ้ยมีกุ้งด้วยอ่ะ
เราก็คิดนะ ไหนกุ้งโอ้ปลาดุกต่อยแม่ง
กุ้ง
ปลาดุก
บอกว่า <laughs> โอ้ย
ตัว เพราะมันคือยาพิษ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชีวิตของคนเราง่าย
บัว พี่ทางนี้
อ้าวปลาดุกหนีอ่ะ ระวังเลเซอร์นะโอ้
โอ้บูมแมลง
บอกว่าระวังโดนเองนะ
พี่โดนเอง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ให้ฉันเป็นดังเดี๋ยวผมโยนพี่ไปนะ
โอ้ อู้หมื่น
พี่ ไป
โอ้คุณยามทำไมทำอย่างนี้
พี่ไป พี่ไปโชคดี
โอ้เอา โอ้ช่วยได้เยอะ
มึงทำอะไรกัน
น้ำมูก
อะไรอ่ะเฮ้ยมีคนก่อกวนว่ะเฮ้ยนี่ไงพี่ได้แล้ว
เอ้า ได้ไป
เอาอย่าขวางดิ
เอาโทษ
อันนี้มันนี้
โยน
ไม่ต้องโยนแล้ว
รับหน่อยดีเอ้าไอ้นี่ก็โอ้ ใส่
ใส่หมอบแป๊บ
โอ้ย
ใส่ครับเฮ้ยมันยังไม่ครบนี่ไง เฮ้ยใจเย็น ครบยังอ่ะ
มีคนบอกตกแพ้ไม่ผ่าน
ไก่อุ้ย
โอ้นกไก่กู
ไปแล้ว ใส่
เอ้าครบแล้วเหรอ
ไม่รู้ไปก่อน
ก็จะเซ็ง ครบเหรอ
ครบเปล่า นี่ไงครบ
ครบวะ ครบ
โอ้
โอเค ฮึบ
มา เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไร
ฮึบ
นั่น
ฮึบ
นั่น นั่นความเกรียนไม่พึง
อ้าว ทางนั้นก็ไม่บอก
มีความเกรียนไม่พึงพอใจ
เดี๋ยวรับก่อนมารับก่อน
รับก่อน มันเอาไม่ไปไม่ได้ โอ้
มารับก่อน
โอ้โอ้ไปยังไม่ได้เลยพี่ไป
มารับก่อน อ้าวให้
ใสใสวิ่งวิ่งแล้ว
เอาฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งรับก่อน
นี่ไงล่ะ
เอาเพชรเพชรเพชรโอ้โห
โอ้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 
ไอใส่ฟุ้งฟิง
ใสใสวิ่งวิ่งเอ้ยรอด้วยอ้าว
อะไรวะเนี่ย โอ
ทิ้งน้อง้อย่างเงี้ยใจเย็นอ้าว
ระวังไอ้ออกเนี่ย
อ้าวโคตรสโลว์
ฮึบโอ้ใสๆมารับก้อน
ใสใสก็ อุ๊บ
ฮึบขอมือเธอหน่อยเอา
เอ้ย อึ๊บนี่ไป เอ้ยอย่าปล่อยอย่า
ตอบแทนด้วยน้ำมูกตอบแทนด้วยน้ำมูก
พี่ปล่อยน้ำเขียวทำไม
โอ้ ตายน้ำมูกตัวเอง
นี่
ใสๆรับน้อย ระวังน้อยอย่าพลาดบ่อย
ไปดิไปดิไปดิ
โอ้ขอบใจมากโอ้ยไอ้ฆาตกร
ฆ่าเอง
ไก่เสียบไม้เลย
มาไปไปไป
ไก่หายเนี่ย
ไปเร็วดิรีบขึ้นมารีบขึ้น
เย็ดแอโอ้ยตายเลย
โชคดี อะไรอ่ะ
อ้าวขวากทำไมวะ
โอ้
ต้องให้เรือพังก่อนมานี่เร็ว อ้าว ไข่แกล้งบอสใหญ่รู้นะ
ไอ้ฆาตกร
เอาใช่
วิ่ง
น้ำมูกเอ้า
นานอุ๊
น้ำมูกตัวเอง
โย
อู้ บอกแล้วอย่าเล่นไอเทมใหม่เหยยังเหยยังเราเนี่ย
ตาย บอกใครพี่บอก
เฮ้ย skill อะไรอ่ะ
skill อะไรก็ขว้างระเบิดไงเอ้า
โอ้โห น้ำมูก เป็นไงอุ้ยน้ำมูกมันโดนทีเดียวไม่ตายเว้ยเอาต่อยทีเดียวตาย
ช่วยได้เยอะโอ้ยพี่
อุ้ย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 อ้าว ให้ทุกเกียรติท่านนั้นไม่โดนอะไรเลย
เดี๋ยว ฉันไม่โดนอะไรเลยอ้าว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวขอบใจมาก
โคตรรักน้องเลย
โอ้ไอ้น้ำมูกเมื่อไหร่จะหายไปเอ้ยมันออกมาจากไหนเอาไม่ใช่ของเรา
น้ำเขียวน้ำเขียว ของเขา
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
อ้าว อ้าว
มีน้ำมูกมันกันเลยอ้าว
เฮ้ย เฮ้ย10 เพชร
เฮ้ยแจกเพชรแจกเพชร
แจกเพชรไปดิไปดิ
โอ้เอ้ย ซื้อ
พี่ไปดิ
คุกกี้ตัวใหม่
อย่าเพิ่งลงนะ
โอ้
อย่าเพิ่งขอความระเบิดหน่อย ขอมือ10เพชรอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยว10เพชรอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ มีระเบิด เดี๋ยวครบแล้วบ้านเนี่ย
พี่อย่าเพิ่งไปหา10เพชรก่อนกลับไปก่อน
มี10เพชรด้วยเหรอ
เตะกี้เนี่ยไอหัว
ให้มาแล้วเปล่า
ให้บ้าอะไรมันต้องถือเองบอก
เฮ้ยเฮ้ยรับมือหน่อย
โอ้ ขอมือเธอหน่อยวิ่ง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 
เพชรจ๋า
เพชรจ๋า
เพชรนะ
นั่นไงอย่าลงอย่าลงอย่าลง
ฉัน เลย
อย่าตกน้ำนะเจ๊
เอาไหมเก็บ
อย่าตกน้ำนะอย่าตกน้ำตรงนี้ให้พี่ไปก่อนให้พี่ไปก่อน
เพชรไหน
เห็นแกเพชร
ถ้าตกก็ตายเลยหายเลยปะเนี่ย
หายดิ
โอ้โห
รักษายิ่งชีพอะ
แล้วก็ให้มาอยู่ในมือกับผมเลยนะก็จะ
ไปดินี่ไงป่าแล้ว
เย
เย้้
10เพชรโหลีลาเบรกแดนเลยไง
ไม่เล่นไอเนี่ยเต้นลีลาด <laughs>
เนี่ยเรนชัตเตอร์ได้หมวกอีกต่างหาก
มันน่าจะให้แถมหมวกฟรีเนาะเอามาใส่เล่นกันได้อย่างงี้
อยากได้หมวกยามอ่ะ
<laughs>
ฮึบวะ
ตลกไปเลยเฮ้ย
ดึงดิใช้สมองหน่อยนี่ดึงอันนี้นี่โด
โอ้จบ เฮ้ยพี่มันใช้บางได้ว่ะ
โอ้โหโคตรจะเทพ
แง่
โอ้โห ยังเจ๋ง
แง่ เออ
บังดิบังดิ
บังดิบังดิ
ไอ้โง่เอ๋ย
<laughs> ไอ้ใสๆมา
ไอ้โง่เอ๋ย
ไอ้โง่
ไอ้โง่เอ๋ย
ฉลาดเอ๋ย
ไอ้ใสเจอไก่เข้าไปหน่อย
เอาดิใสๆก็สู้นะคะใสๆก็
กระตา <laughs> โอ้ยตกน้ำ
แม่งระเบิดโคตรแรงเลย
โอ้ทำไมแม่งแค่แต่ละอันเอาประโยชน์ทั้งนั้นเลยดูน้ำมูกงี้
เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนมีอะไรอยู่ไม่มี พี่โอ้
โอ้โหโดนน้ำมูกตาย
ไปเลื่อนรถไปเลื่อนรถถังเลย
โอ้โหเป็นไงเรือยังโหดอ้าวไปไงอะ
ไปเลื่อนดิออกมาเลื่อนดิ
ไม่ได้
ออกลง
อ๋อต้องออกมาเลื่อน โอ้
ตาย
เป็นไง
ดันดันดันแล้วก็กวาดพี่ข้างบนมีอะไรไหมดูดิ
เดี๋ยวแล้วก็โอ้โหอยู่ตรงนี้แม่งยังโดนอ่ะก็จะเซ็งเดี๋ยวรอก่อน
ใจเย็น ไปดิขึ้นไปเลยนั่นไงไม่มีอะไรจริงๆด้วย รอด้วยพี่บอกให้รอแล้วพี่ไม่รอผมบอก
ดูลิงคิงคองลิงคิงคอง
เอ้ย
ขอโทษนี่ไหน มาเดี๋ยวโยนมาโอ้ยเกือบลิงคิงคอง
โยนไป
อ้าว
มาพี่มาทางนี้
เราจะไปง่ายเราจะไปง่ายอ๋อรอก่อน
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวออกมาก่อนอ้าว
เอาใหม่เมื่อกี้ถูกแล้ว
ใจเย็นพี่
จะทันมาทันแล้วโอ้ย
ผมนี่งงเลยทำไมวะอ่ะ
อ้าว มันต้องไปไงวะ
วิ่งมา
อ๋อ ต้องรีบโอ้ยเอาใหม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งงงก่อนให้ทำอะไร
แบบเมื่อกี้แหละเร็ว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 โอ้ไปทันแล้ว
พี่ให้ทำอะไร
แบบเมื่อกี้แหละต้องรอให้แสงมันหายก่อนปล่อยปล่อยเอ้าไม่ทัน
อ๋อเคยมาเอาใหม่
เดี๋ยวเอาใหม่
1 2
โอ้ยเอาติด โอ้ยอย่าเพิ่งรีบโอ้ก็จะเอาได้
<laughs>
ปึ๊บ ทำไมยังเท่
ทำอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ตั้งนานก็จบแล้วเฮ้ยทางขวาก่อนทางซ้ายก่อนซ้าย
นี่เอากันพลาสมาเนี่ยนั่นแหละ
เอ้ยอย่าลื่นอย่าลื่นไปดันไปดันไป
โคตรจะหล่อเป็นไงเฮ้ยโอ้โหไอ้ฆาตกรโอ้โหตายสองซ้ำ
ดันไปดิ พี่
โอ้แล้วจะหนีไงเนี่ย โอ้เอา
พี่ขึ้นมา
ก็จะตึง
เดี๋ยว
ไอ้นี่พันมาปะเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว save ก่อน save ก่อน
เดี๋ยว เอ้ยพี่ตรงนั้นมีของอะไรเปล่าไม่ไปดูก่อน
โอ้มีเลยยังไงนี้
นี่ไงตรงนี้ก็มีพี่
ไอ้ตรงไหน
เดี๋ยวผมจะโยนพี่ไป
โยนไม้
เออกลับมาจบ
ก็จะเซียน
ไป
ครบปะวะ
เอาโดดขึ้นหัว
เอาไปดี นั่นแหละโถ่เอ้ย
โคตรกระจอกเอ้ยเดี๋ยวมีของอีกไหมดูให้ทั่วแมปดิ
โอ้ไม่น่าเลยมาหลงรักสาว
ไม่น่าเลยเอ้ยสายไหมอะ
ไหนใส่ไหมอยู่ตรงไหน
ไปหาก่อนอยู่ไหนตรงนู้นไงด้านขวาพี่ลืมได้ไง
เนี่ย มันจะไปไงวะ
นั่นไง นี่ไงเอาพี่อยู่ไหนอะโอ้โหพี่อยู่ข้างบนนู่นเลยแถบนู่นเลย
อยู่ตรงนี้เลยวะ
นี่ไงผมเจอแล้วสิ่งที่จะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ รอก่อนรอก่อน
โหอยู่โคตรลึก มาดิวิ่งมาดิเร็วๆดิ
อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้ยระเบิด
โอ้ยยาแม่งมีระเบิดเหมือนบอสโดนขี้มูกไปหน่อยโอ้ยขี้มูกแม่งกันได้แสดงขี้มูกโหดอ่ะโอ้เพชรอยู่ตรงนี้อีก
อ้าวตายอีก
ผมแล้วคือละ อ๋อบอส ง่ายๆเออนั่นแหละกำลังจะบอกเลย
ไปพี่กลับกันเถอะ
ไป
ไป
มาแม่งปิดหมดแล้วโอ้ย
<laughs>
โอ้ยฆาตกรเฮ้ยน้ำมูกเอาโดนตัวเองอีกโอ้ ทำไมไอเทมมาโอ
โอ้โห้
ไก่ย่าง เหนียวไก่เลยเหนียวไก่หาย
นิ้วไก่เลิกเถอะมุกนี้แม่งบ้า
เย็ดแม่ แม่
เลิกเลยเลิกเลย เลิกเลยพอละเข้าเลยพี่
อ่ะ
It takes tower กว่าจะผ่านไม่ได้กว่าจะผ่านขนาดนั้น มา
ค้างแป๊บนึง
อ้าวพี่ ค้างบอก
ค้าง
ขอเพียงเท่านี้เหนียวไก่ไม่ใช่ตาใส่กับไก่ไปก่อนนะจ๊ะ โบโบ
ไปเจ
See you later.